แบงก์ชาติออกมากังวลนะ ว่าธุรกิจประเภท เอส เอ็ม อี ตอนนี้เปราะบางที่สุด ถูกกระทบกระทั่งง่ายที่สุด และที่สำคัญก็คือต้นทุนก็สู้รายใหญ่ไม่ได้เลย สินค้าจีนจะทะลักมาอีกมากกว่านี้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มธุรกิจที่น่าห่วงและน่าเป็นกังวลและเปราะบางที่สุดในประเทศไทยคือกลุ่มที่อยู่ประเภท เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย แบงก์ชาติออกมากังวลนะ ว่าธุรกิจประเภท เอส เอ็ม อี ตอนนี้เปราะบางที่สุด ถูกกระทบกระทั่งง่ายที่สุด และที่สำคัญก็คือต้นทุนก็สู้รายใหญ่ไม่ได้เลย สินค้าจีนจะทะลักมาอีกมากกว่านี้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มธุรกิจที่น่าห่วงและน่าเป็นกังวลและเปราะบางที่สุดในประเทศไทยคือกลุ่มที่อยู่ประเภท เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ คณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับก็คือเป็นคณะกรรมการที่มีหน้าที่ในการปรับขึ้นปรับลงหรือตรึงดอกเบี้ยของแบงก์ชาติก็เนี่ยนะครับก็ได้เปิดรายงานการประชุม ในครั้งสุดท้ายที่มีการลงดอกเบี้ยไปสลึงหนึ่งเหลือแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นดอกเบี้ยต่ำสุดในรอบสองปีห้าเดือนเนี่ยนะฮะในมุมมองเหตุผลของกรรมการแต่ละคนก็ต้องใส่ลงไปในบันทึกการประชุมตรงนี้และบันทึกการประชุมตรงนี้ที่เปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เห็นนะครับว่าขณะนี้เนี่ยสิ่งที่กรรมการทั้งหมดในธุรกิจในในคณะกรรมการชุดนี้ของแบงก์ชาติเนี่ยเขากังวลก็คือธุรกิจขนาดกลางและเล็กหรือ เอส เอ็ม อี ของประเทศไทย โดยให้บทสรุปสั้นๆกระชับเลยนะครับว่าตอนนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยเป็นธุรกิจที่มีความเปราะบาง มากที่สุดและน่ากังวลที่สุดแล้วนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับ แต่ละปัจจัยลบกระทบตีนแหนบทุกด้านเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งต้นทุนเรื่องดอกเบี้ยก็สู้รายใหญ่ไม่ได้เพราะว่าตัวเองขนาดเล็กจะไปกู้ยืมทั้งทีตอนนี้ก็ต้นทุนต้นทุนเนี่ยแบงก์ก็ต้องขึ้นชาร์จแพงกว่าเดิมยิ่งในสถานการณ์แบบนี้แบงก์ยิ่งตรวจแล้วตรวจอีกความสามารถในการชำระคืนเป็นยังไงถ้าคิดว่าผ่านก็ต้องงัดดอกเบี้ยแพงเพราะว่า วอลุ่มหรือศักยภาพความสามารถในการจ่ายคืนไม่ได้เทียบเท่ากับธุรกิจขนาดใหญ่ที่เป็นแบบในเครือนี่เป็นต้นนะฮะอ่ะต้นทุนการเงินสู้รายใหญ่ไม่ได้ปัจจัยตัวที่สองมาคืออะไรทราบไหมฮะ พอถูกปฏิเสธก็เข้าถึงแหล่งเงินกู้ที่เป็นทางการในระบบไม่ได้อีกต่อไป นั้นสิ่งสำคัญคืออะไรฮะปัญหาในการเข้าถึงสินเชื่อในระบบตอนนี้ก็เริ่มมีข้อจำกัดมีกำแพงเพิ่มสูงขึ้นเพราะแบงก์เองก็กลัวเรื่องของหนี้เสียเยอะมากถูกไหมฮะ สิ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ผู้ประกอบการเองนี่นะครับ เอส อี ก็วิ่งไปหาอะไรนอกระบบ และเป็นพอนอกระบบในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจแบบนี้แม้ว่าจะได้ดอกเบี้ยมาก็จริงแต่ว่าการติดตามอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีความรุนแรงเข้มข้นมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยบันทึกการประชุมของแบงก์ชาตินี่ก็เลยบอกว่าตอนนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับอยู่ในโหมดแค่ประคองตัวนะฮะ ไม่ได้ขยายกิจการ ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีผลประกอบการที่ออกมาดีแต่อยู่แค่ประคองตัวให้มันรอดเพราะฉะนั้นโดยสถานการณ์ของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ตอนนี้ที่ประคองตัวก็คืออะไรฮะลดต้นทุนหรือไม่ก็ลดขนาดกิจการนะครับคณะกรรมการเขาเห็นเลยครับว่าตอนนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยนั้นเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆและพอเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับเงินกู้ก็มาได้ต้นทุนกู้ดอกเบี้ยแถมยังสูงกว่าชาวบ้านเขาและแถมยังต้องไปหาเงินกู้นอกระบบมาอีกเนี่ยนะครับในขณะที่กิจการรายได้ไม่เข้ามาเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ผู้ซื้อเองก็หนี้ครัวเรือนเยอะหนี้เสียเองก็ตามมาไปต่างประเทศตอนนี้ก็เจอภาษีของทรัมป์นะฮะกลายเป็นว่าการประคองตัวของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทยที่แบงก์ชาติบอกว่าเปราะบางมากที่สุดก็คือ ลดต้นทุนตัดค่าใช้จ่ายสะเทือนถึงการจ้างงานของพนักงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลไปถึงพอการจ้างงานลดตัดลดหายเป็นไงฮะ ประชาชนผู้บริโภคทั่วไปที่เคยเป็นพนักงานลูกจ้างเพราะไม่มีงานทำรายได้ไม่ฟื้นหดหาย ก็ตีวงกลับมาเป็นกำลังซื้อกำลังการบริโภคกำลังการใช้จ่ายในภาพรวมของเศรษฐกิจทั่วไปอ่อนแอลงอย่างชัดเจนนะครับ แบงก์ชาติยังบอกต่อไปด้วยนะครับว่า ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจก็ดีความเสี่ยงด้านเครดิตของลูกหนี้ที่สูงขึ้นก็ดีนะครับคุณภาพสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ตอนนี้โดยเฉพาะสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยเนี่ยด้อยลงไปเรื่อยๆโอ้โหนะครับหรือแม้แต่ธุรกิจที่เป็นไซส์ เอส เอ็ม เอ็ม อี ก็คือ Super Micro นะครับก็คือแบบไซส์จิ๋วลงมาอีกนี่นะครับเปราะบางจากสภาพจากสภาพคล่องตึงถึงขั้นขาดตึง นะฮะและภาระหนี้ก็สูงอีกในกลุ่มที่เป็น super micro เนี่ยนะฮะดังนั้นตรงนี้ครับสิ่งที่คณะกรรมการในแบงก์ชาติเขากังวลอย่างมากๆเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้การเติบโตของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทยจากนี้เป็นต้นไปเจอแต่ข้อจำกัดที่สกัดกั้นศักยภาพในการโตเพราะตลาดไม่เอื้อเลยนะครับรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยนะครับหลายๆอย่างที่เขาวิเคราะห์ต่อกันไปด้วยนะฮะพอเจอเกี่ยวกับเรื่องสงครามภาษีระดับโลกของทรัมป์เข้าเนี่ยคือหลายคนจะคิดว่าโอ้โหเห็นไหมทรัมป์ไม่ได้เก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์เก็บ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ลดลงมาเยอะแล้วและแถมยังสูสีกับประเทศเพื่อนบ้านแต่สิ่งที่บันทึกการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติบอกว่าไอ้ตรงนี้น่าห่วงเหมือนกันนะครับเพราะถึงแม้ว่าอัตราภาษีต่างตอบแทนหรือ reciprocal tariff ของไทยไม่ได้เสียเปรียบคู่คู่แข่งเลยเนี่ยนะฮะ แต่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเก็บตอบโต้หรือต่างตอบแทนตรงนี้ ไปเทียบกับอัตราภาษีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงกว่าในอดีตครับ สูงกว่าในอดีตครับเพราะฉะนั้นมันมีผลต่อภาคการส่งออกการย้ายฐานการผลิตและการลงทุนในระยะข้างหน้าต่อไปด้วยนะครับโอ้โหแบงก์ชาติกังวลแบบชัดเจนออกมาแล้วครับว่าธุรกิจไซส์ เอส เอ็ม อี ตอนนี้มีความน่ากังวลและเป็นธุรกิจที่เปราะบางอย่างมากๆก็น่าเห็นใจกันนะครับสำหรับนาทีนี้นะฮะ